โอเคครับก็สวัสดีวันนี้อยู่ผมทึกและ
ภูโซเยตนะครับ
วันนี้เราจะไปปล่อยนักเรียนกันนะครับ เราจะเริ่มที่เอ่อเก็บของกันนะครับแป๊บนึงครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเพิ่งอากาศหนาวผ่านมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวดูครับ กระจกแม่งโคตรเก่าเลยครับโอ้โห ดูครับแม่งทิ้งระเกะระกะเลยโรงเรียนนี้อะไรวะ ล้างหน้าแป๊บนึงครับ คนดูแป๊บนึง
ใครครับเนี่ยเฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
ก็สดชื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูสวนผักเรานะครับเราเราปลูกสวนผักไว้นะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ก็เป็นสวนผักที่พวกเราปลูกนะครับครูให้ปลูกครับ เดี๋ยวไปดูผักแปลงเราเลยครับ ดูครับแปลงผักของเราครับผม อันนี้คือผักกวางตุ้ง ดอกเหลืองนะครับผม ส่วนนี้คือผักคะน้าครับผม ปลูกสองอย่างครับ ปลูกแล้วครูก็เอาไปแดกครับไม่ได้แดกเองครับ แต่ตอนนี้จะมารดน้ำต้นไม้นะครับก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายหรอกดูเพื่อนผมครับ
วันนี้ครับ
ถือฝักบัวมาแล้วครับ อันนี้มันก็ ต้นพริกนะครับนี่คือต้นพริกนะครับ ต้นพริกครับ
ต้นพริกก็ตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ
อันนี้คือไอ้แสบครับโดนวายันหน้าครับ ก็ดูพี่สิน้องๆพี่ก็หลอกกว่าแบบ เออ พอดีว่าพี่ทำ YouTube ครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอก วันนี้อยู่กับพี่ที่สวนผักโรงเรียนมะขววิทยายนนะครับ ถ้าจะมาก็มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นหอมมาเลยนะครับตอนนี้ ดูต้นหอมครับ ต้นหอมครับโอ้โห ต้นหอมแม่งมีเก้าต้นน่ะน้องๆเออ ไปดูคนรับใช้พี่กันเถอะน้องๆตอนนี้คนรับใช้พี่กำลังหดผักครับเขาชื่อเอเปกครับตอนนี้ ดูครับเขาหดผักอย่างตั้งใจเลยครับ ก็ตอนนี้ก็จะถึงศาลพระแล้วนะครับศาลพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งตากแดดนะครับดูครับ ใกล้ถึงแล้วครับ มีคนนั่งเต็มนะครับศาลพระครับ นี่ครับเป็นพระแก้วมรกตครับ เขียวอารามเลยครับผมพระแก้วมรกต ตอนนี้ก็นักเรียนจะ เลิกเรียนกลับบ้านแล้วนะครับแต่พวกผมก็ต้องคอยปล่อยนักเรียนกลับบ้าน
เพราะผมก็ต้องทำความหน้าที่อย่าง
ก็ผมเป็นสภาครับก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก
เอาไอ้สัตว์
ก็แบบวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ